สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งแล้วนะครับในเดือนกรกฎาคม กับผมอาจารย์มดดำอักษรรูนโบราณครับ ที่จะมาทำในดวงการงานของท่านว่า ดวงการงานของท่านตลอดกรกฎาคมนี้เป็นอย่างไรกันบ้างครับ เรามาดูกันนะครับว่าดวงการงานของท่านได้เกิดในราศีกรกฎตลอดทั้งเดือนกรกฎาคมนี้เป็นอย่างไรกันบ้างกันนะครับ มาดูกันที่อักษรรูนเลยครับ ได้อักษรรูนที่ชื่อว่าอันซุสนะครับอันซุสตัวนี้เป็นรูนที่แปลว่าท่านที่เกิดในราศีกรกฎเนี่ยเป็นคนค่อนข้างจะมีพรสวรรค์ดีเป็นคนที่เหมือนกับมีในเรื่องของทักษะความคล่องแคล่วหรือมีไหวพริบที่ดีอยู่แล้วในเรื่องของการทำงานหลายๆอย่างนะครับผมทายว่าหากคิดจะไปขณะ คิดจะขยายงานการไปคุยงานหรือการเจรจางานอะไรก็ตามในช่วงเดือนนี้นะครับก็ถือว่าทำได้ดีหากคิดจะปรับเหมือนกับนำโปรเจกต์งานบางอย่างนำเรื่องงานบางอย่างเนี่ยไปคุยกับคนรอบข้างหรือไปคุยกับเสนองานอะไรที่ไหนก็ตามนะครับก็จะนำพาให้ดวงการงานตรงนี้เนี่ยมีความสมหวังมีความราบรื่นที่ดีเกิดขึ้นและอันซุดตัวนี้เป็นรูนที่แปลว่าเหมือนมีเทวดาหรือมีเทพคุ้มครองดวงอ่ะในช่วงนี้มีอานุภาพที่แรงขึ้นด้วยนะครับเอาเป็นว่าสำหรับท่านที่เกิดในราศีกรกฎต่อเดือนกรกฎาคมนี้ ก็บอกเลยว่าหากทำอะไรก็ตามนะครับจะมีความสมหวังเกิดขึ้นเพราะจะมีเทวดาประจำตัวนี่แหละครับคอยเปิดทางคอยนำพาสิ่งดีๆให้ตัวเราเนี่ยสมหวังเป็นอย่างมากครับหากต้องการรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องการงานของท่านสามารถโทรมารับฟังได้ที่ดอกจัน 33621 แล้วโทรออกครับพบกันใหม่ในเดือนหน้าสวัสดีครับ